สวัสดีจ้า มาอีกแล้วเด้อ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ย่างกายเห็ดจ้ะ เนี่ย พ่อใหญ่ย่างกายเห็ด อุ้ย งามคัก พุ้นค่ะ โอ้ ออกอยู่เด้อ นี่จ้ะ สวยงามมาก จั่งตัดขาเนาะค่ะเนาะ เก็บซะก่อน พุ้น มากันสามคนคือเก่าค่ะ น้องสาวแล้วก็แฟนจ้ะ มานำกัน พุ้นค่ะ พ่อใหญ่จักไปทางใด ย่างกายเห็ด พุ้น เห็นแล้ว ผู้บางคน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ โอ้ย ฝนตก คือใบไม้คักเด้อค่ะเด้อ นั่น เห็ดก็ได้ นี่จ้ะ ยายจั่งตัดขาเนาะ เห็ดผึ้งแม่มด มื้อนี้ฟ้าวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ยายมาค่ำ แฟนทำงานเนาะจ้ะเนาะ ยังโอเคอยู่ ลาวยังพามาจ้ะ <laughs> มาเด้อ ผึ้งแม่มดจ้ะ นี่ค่ะ มาโลเล่นพร้อม ผึ้งเกาลัดจ้ะ ตัดขา ยายบ่ค่อยได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาค่ำฟ้าวเนาะค่ะเนาะ เว้าแล้วเว้าอีก ขออภัยเด้อ มายามใดพอได้เก็บอยู่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ เห็ดก็ได้ อ่ะ ปาดออก คันขาอยากเน่า ย่องแน่ก็บ่ได้เนาะ <laughs> นี่จ้ะ อันเห็ดผึ้งแม่มดยายใส่อัน อบใส่หม้อเนาะจ้ะ ที่ยายอบเห็ดผึ้งหวานนั่นล่ะ หม้อเนาะค่ะ เหลืองห้อยๆ ได้จ้ะทุกคน บัดเฮาสิกินเฮาก็จั่งต้มน้ำดีๆ เอาเนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำทิ้ง นั่นจ้ะ พุ้นดอกหนึ่งล่ะ บานผู้วึ่งอยู่ เมืออบ เมืออบ อุ้ย งามจ้ะ งาม เก็บนางเก็บ อ่ะ นี่ พุ้น อุ้ย ดอกนี้ก็งามค่ะ พุ้นน่ะ ตุ๊กปุกอยู่จ้ะ ปานเห็ดผึ้งหวาน น่ะ ตอกปอกอยู่จ้ะ โอ้ย แม่มดจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดก็เอาเนาะค่ะเนาะ พุ้น พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย งามคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นหวีเลยจ้ะ <laughs> โอ้ งามคัก งามแน่อันนี้ เนี่ยค่ะ งามคักจ้ะ งามคัก สะออน สะออน พุ้นน่ะ ผึ้งแม่มดจ้ะ สวยๆ เนี่ย พุ้น ลูกเพิ่น นี่ค่ะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอก สวยๆ เลยค่ะ ผึ้งแม่มด นี่จ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ย พากันย่างข้าม เออ พากันย่างข้าม นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะนี่ นี่ค่ะ อุ้ย สวยๆ งามๆ เลยค่ะ นี่ อ่ะ เอาล่ะ
อุ๊ย
เออ อ่ะ อันนี้ เออ เอ้ย ก็ได้สองดอกตก สองคนซุเพิ่นพากันกายเห็ดจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ หาเลาะออกเมือบาดนี้ สไตล์พิมพ์ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้โห หลุดไม้หลุดมือ นี่จ้ะนี่ หนึ่งดอกแล้วค่อยตัดขา พุ้น พุ้นพ่อใหญ่ พุ้นน้องสาว น้องแนง น้องแนงอยู่พุ้นจ้ะ พากันย่างกายเห็ด พุ้นนะคะ เห็นเห็ดนะ ขี้โม้บักใหญ่ นี่พ่อใหญ่ พุ้นน่ะ ป๊าด ดอกงามเลยนี่ อื้อหือ เอาได้จ้ะ เอาได้ ในเมื่อเอารังผึ้งออกก็อบเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันเดนี่ เออ นี่น่ะ เออ โอ้ย งามจ้ะ งาม ตัดขาจ้ะ ตัดขา ยายบ่ค่อยได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะ ค่ำแล้วค่ะทุกคน มาค่ำมื้อนี้ แฟนทำงานเนาะจ้ะเนาะ หม่องลาวเคยได้ ลาวย่างมาลาวก็เห็นจ้ะ ตาดีพ่อใหญ่ เอ้า เก็บเอา เฮ้ย
มีอยู่ไส โอ้ มีดหมาน
มีดหมาน มีดหมาน ให้น้องเก็บจ้ะ ให้น้องเก็บ โถโลอยู่ทุกคน ปาด งามคักเนาะล่ะ เอา เอา เออ อันเดียว โอ้ ขาจากอันนี้จักหน่อย ไปหาต่อจ้ะทุกคน หาต่อ หาต่อให้น้องตัดขาเนาะ เห็ดไข่มุกดวงนี้สวยจ้ะ นี่ไปอบแห้ง ป่นจ้ะ ไข่มุก เห็ดเกลือจ้ะ ยายเปรียบเทียบให้ดูเนาะค่ะเนาะ ที่ยายเก็บมาเนี่ย หัวสีชมพูหน่อยๆ นี่รอยแมลงกัดกับสีชมพูชัดเจนเนาะจ้ะ ไม่เหมือนดอกนี้เนาะค่ะเนาะ ดอกนี้สีคล้ำๆ ไม่มั่นใจไม่เก็บจ้ะ กลัวเป็นพันธพินเนาะจ้ะเนาะ แต่ยายคิดว่าเห็ดเกลือนั่นละ 50 เปอร์เซ็นต์ ไม่เก็บจ้ะ เพราะเราไม่มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ 100 เปอร์เซ็นต์จ้ะ เห็ดเกลือ เห็ดไข่มุกจ้ะ นั่นค่ะ แต่ยายไม่ได้ว่าเห็ดพิษเด้อค่ะเด้อ แค่ไม่มั่นใจเนาะจ้ะ ก็บ่เก็บค่ะ ยายเอาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดชนิดนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ หัวแตกคือกัน มีเกลือเหมือนกัน ออกสีเขียวอ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวนี้ยายเก็บมานี่จ้ะ เป็นเห็ดแพพิน เห็ดไข่มุกค่ะ เห็นบ่ เพิ่นสิมีสีชมพูผสมผสม นี่จ้ะ ส่วนสองดอกนี่บ่มีเด้อค่ะเด้อ เนี่ยกำลังออกเลยจ้ะ คล้ายๆ เห็ดไข่มุก เห็ดเกลือเนาะจ้ะ อันนี้ก็เห็ดไข่มุกจ้ะนี่ นี่ค่ะ คล้ายกันเด้อค่ะ คล้ายคลึงมากๆ ยายถึงบ่อยากแนะนำให้เก็บเห็ดอันแพพินเนาะจ้ะ เห็ดไข่มุก เห็ดเกลือนี่ มือใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ่แนะนำเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดีๆ ค่ะ พุ้นจ้ะ แม่นเบิด กำลังออกพุ้น เห็ดพิษจ้ะ พุ้น หลายจ้ะ กำลังออกค่ะ ระวังเอาเนาะค่ะเนาะ พุ้นละบรรยากาศป่า ยายก็ย่างออกมาพุ้นละจ้ะ ยายถ่ายเห็ดเกลือดอกนี่ให้เบิ่งจ้ะ พุ้นละ เปิงเคิงอยู่ค่ะ พุ้น บักใหญ่ แต่ว่าเพิ่นบานแล้ว ยายบ่เอาดอกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายเก็บเอาเห็ดเกลือหลาย เห็ดไข่มุกหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาดอกตุ่มๆ เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เห็ดเริ่มสิวายแล้ว แต่ว่ากะ พุ้นเด้อ เต็มคุพุ้นเด้อนั่นเด้อ พี่น้อง เบิ่งคักๆ เด้อ เต็มคุ ของยายก็เกือบเต็มกะต่าจ้ะ เห็ดผสมเนาะ ขอนสนแน่ เห็ดผึ้งหวานแน่ นี่จ้ะ ได้บ่หลายจ้ะ นี่ ได้พอกินเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้หาเห็ดอันมาโลเล่นละให้หมู่มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายเนาะจ้ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนมากๆ ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายพร้อมเด้อ ขอบคุณค่ะ ใบไม้ก็หล่นแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เห็ดขอนสนจ้ะพี่น้อง บานเบิดแหละ พุ้นยายถ่ายปันเบิ่ง ซุมตูมก็มี ซุมบานก็มีค่ะ พุ้น ป๊าด พุ้นน่ะค่ะ พุ้น ทางในพุ้น อุ้ย ปีนี้ออกหลายคักหลายแน่ เห็ดขอนสนจ้ะ แม่นเบิดเด้อค่ะเด้อ พุ้น ทางในพุ้นจะเห็นบ่ เอ้ย ยายถ่ายปันเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาดอกจ้ะ มื้อนี้ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มามื้อหน้าสิบ่บานปะบ่เนาะ แม่นเบิดพุ้น ป่าเห็ดขอนสนจ้ะอยู่นี่